คราวหนึ่ง ภรรยาของข้าพเจ้าก้างติดคอ เขาเป็นแพทย์หญิงจึงเข้าโรงพยาบาลให้หมอเอาไฟส่อง เอาคีมคีบแต่ไม่ออก จึงกลับบ้าน ข้าพเจ้าจึงเอาพระเครื่องมาแช่น้ำ ตั้งอธิษฐานว่า ภรรยาของข้าพเจ้าไม่เชื่อถือในพระเครื่องว่ามีพุทธานุภาพจริง ทำให้เขาขาดที่พึ่งทางใจในยามมีทุกข์ ขอให้พระเครื่ององค์นี้ศักดิ์สิทธิ์ น้ำในแก้วนี้จงศักดิ์สิทธิ์ด้วย อำนาจของพุทธานุภาพดื่มเข้าไปแล้ว ให้ก้างหลุดออกมาได้ภายใน 15 นาที ขอให้ประจักษ์แก่ใจเขา เสร็จแล้วข้าพเจ้าเอาแก้วน้ำมาให้ภรรยาดื่ม ซึ่งเขาไม่เต็มใจดื่มเลย ข้าพเจ้าก็แขนเขาว่า ดื่มจิบเดียวเท่านั้น รับรองว่าก้างจะออกมาภายใน 15 นาที เขาเสียแขนไม่ได้ก็ดื่มเข้าไปจิบหนึ่ง พอแตะลิ้นเท่านั้น ข้าพเจ้าบอกเขาให้เอาน้ำล้างหน้าหน่อย เขาก็เทน้ำใส่มือเอาไปลูบหน้า ชั่วเวลาไม่ถึง 3 นาที เขาก็ร้องว่า นี่ คุณดูอะไรนี่ พลางเขาก็คลายเอาสิ่งนี้ออกมา เอามือหยิบก็เป็นก้างปลา ยาวประมาณ 1 เซนติเมตร แล้วเขาก็พูดว่า ชอบกล แปลกดี พระเครื่องนี้ข้าพเจ้าจะไม่บอกละว่าพระเครื่องอะไร เดี๋ยวจะเป็นการโฆษณาชวนเชื่อเรื่องพระเครื่องไปเสีย เล่าไว้เพื่อจะยืนยันว่าพุทธานุภาพนั้นมีอยู่จริง ขอให้รู้จักอาราธนา รู้จักอธิษฐานจิต ด้วยความเคารพบูชาเลื่อมใสอย่างจงรักภักดีสุดหัวใจเถิด อย่าได้สงสัยแคลงใจแม้แต่น้อย แล้วก็จะประจักษ์แก่ใจท่านเอง ขอกล่าวว่า ถ้าหากชาวพุทธเราไม่เชื่อถือพุทธานุภาพแล้ว เราก็จะว้าเหว่อ้างว้างโดดเดี่ยว ไร้ที่พึ่ง ชีวิตของเราจะมีทุกข์ ชีวิตของชาวพุทธจะเลวกว่าชาวคริสต์ ชาวอิสลาม หรือชาวฮินดูที่เขามีพระเจ้าเป็นที่พึ่ง ถ้าหากว่าพระพุทธเจ้านิพพานสูญสิ้น ไม่มีอะไรเหลือเลย เราก็จงพากันเลิกนับถือพุทธศาสนาเสียเถิด ไม่เกิดมรรคผลอะไรหรอก แต่แท้จริง พุทธศาสนามีพระพุทธานุภาพ มีธรรมานุภาพ มีสังฆานุภาพ มีผู้ศักดิ์สิทธิ์ เป็นเหมือนพลังงานไฟฟ้า แฝงเร้นอยู่ทุกปรมาณูของสรรพสิ่งในพิภพนี้ พระนิพพานมิได้สิ้นสูญ สมเด็จพระมหาสมณเจ้า กรมพระปรมานุชิตชิโนรส ท่านเขียนหนังสือปฐมสมโพธิคาถาไว้ ท่านใช้คำว่า พระอมตะมหานิพพาน แปลว่าพระนิพพานอันเป็นอมตะอย่างใหญ่หลวง ไม่ดับสูญ ไม่เปลี่ยนแปลง มีอยู่ทั่วไปนิรันดร